ผมยังไม่ทันเข้าตำแหน่งทราบไหมครับว่ามีคนติดต่อมาหาผมเสนอที่จะมอบเงินให้ผมเดือนละ40 ล้าน
ท่านผู้บัญชาการครับสอบถามประเด็นคุณชัยชนกชิดชอบหน่อยครับหลังจากที่ทางกองปราบมีการรับร้องเรียนเรื่อง ประเด็นเงิน40 ล้านติดสินบนครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับรายละเอียดครับ
นะครับก็ เราได้ดำเนินการสอบสวนพยานนะครับไปส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับล่าสุดผมก็ได้ เข้าไป พูดคุยกับทีมงานนะครับตอนนี้ขออนุญาตว่าเดี๋ยวเราอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรปรากฏชัดแจ้งก็คงนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จากการตรวจสอบตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริต 2561 มาตรา 144 นะครับที่เราไปอยู่ในอำนาจของปปช.ในการดำเนินการนะครับก็ตรงนี้ขออนุญาตเรายังพอมีเวลาอยู่นะครับยังมีเวลา 30 วันในการที่จะดำเนินการส่งปปช.ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทาง CAB เรา ดำเนินการก่อนเบื้องต้นนะครับ
ท่านครับเห็นว่ามีการเรียก ผู้ที่เกี่ยวข้องประมาณ 2-3 คนเข้ามาสอบปากคำนี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นคนบุคคลฝั่งไหนอะไรยังไง
เบื้องต้นเนี่ยอยู่เป็นพยานที่อยู่ใน ที่กล่าวอ้างว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ก็เป็นพยานบุคคลที่กล่าวอ้างแล้วมาเล่าพฤติกรรมอะไรทั้งหลายนะครับประมาณนี้ครับ
ท่านครับเป็นนายภูวสิทธิ์เนี่ยใช่เป็นลูกของเสี่ยตือคอสโมไหมฮะที่มีเข้ามาติดต่อขอติดสินบนเนี่ยครับ
เดี๋ยวดำเนินการสืบสวน ก่อนนะครับ
สอบไปยังครับท่านครับผู้
ยัง
จะมีโอกาสออกหมายเรียกหรือหมายเชิญมาให้ปากคำไหมครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราพยายามดำเนินการ สืบสวนเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ ปรากฏแน่ชัดว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง นะครับแล้วเราก็จะดำเนินการต่อนะครับตามแนวทาง ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรานะครับเมื่อเราไม่ละเว้นไว้แน่นอนนะครับ
ประมาณกี่คนครับท่านที่คิดว่าสโคปแล้วเหลือน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ท่าน
ตอนนี้ก็จะมีพยานบางส่วนที่เรากำลังติดตามมาให้การอยู่นะครับเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยังมี พยานหลักฐานอื่นๆนะครับใช้คำว่าพยานหลักฐานอื่นๆแล้วกันนะครับที่เราพยายามจะ หามานะครับเพื่อให้ครบถ้วนนะครับในการประกอบในการพิจารณา ของ